อยากให้ชีวิตนี้เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝันสอดคล้องในน้ำพระทัย ให้ข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระ องค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ่งสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝันสอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้
วันที่ลำบากอยู่ในความทุกข์จะยึดมั่นในพระองค์ วันที่มีสุข ผ่านเลยความทุกข์จะไม่หันไปทางอื่น วันพรุ่งนี้ที่จะเข้ามา ช่วงเวลาอาจจะยากลำบาก ฝากเวลาให้กับพระองค์จากนี้ไป เปลี่ยนชี วิตเปลี่ยนจิตใจ จากวันนี้เป็นตามพระทัยพระองค์ เปลี่ยนชีวิตที่เคยหลง จากวันนี้ข้าจะขอตามพระองค์ นี่คือสิ่งที่ใจต้องการจากวันนี้ วันที่ลำบากอยู่ในความทุกข์จะยึดมั่นในพระองค์ วันที่มีสุข ผ่านเลยความทุกข์จะไม่หันไปทางอื่น วันพรุ่งนี้ที่จะเข้ามา ช่วงเวลาอาจจะยากลำบาก ฝากเวลาให้กับพระองค์จากนี้ไป โอ้โอ เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจิตใจ จากวันนี้เป็นตามพระทัยพระองค์ เปลี่ยนชีวิตที่เคยหลง จากวันนี้ข้าจะขอตามพระองค์ นี่คือสิ่งที่ใจต้องการจากวันนี้ วันพรุ่งนี้ที่จะเข้ามา ช่วงเวลาอาจจะยากลำบาก ฝากเวลาให้กับพระองค์จากนี้ไป เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจิตใจ จากวันนี้เป็นตามพระทัยพระองค์ เปลี่ยนชีวิตที่เคยหลง จากวันนี้ข้าจะขอตามพระองค์ นี่คือสิ่งที่ใจต้องการเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจิตใจ จากวันนี้เป็นตามพระทัยพระองค์ เปลี่ยนชีวิต ที่เคยหลง จากวันนี้ข้าจะขอตามพระองค์ นี่คือสิ่งที่ใจต้องการจาก วันนี้ เปลี่ยนชีวิต จากวันนี้ไป
สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับจากวันนี้นะครับเราก็คงอาจจะต้องนะครับให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะครับแล้วก็จากนี้ไปขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับในคืนวันนี้เราได้มาพบกันนะฮะอย่างมีความสุขนะครับในบ้านเป็นกำลังใจของเรานะครับมีโอกาสในการพูดคุยกันหนุนน้ำใจกันและเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นบุคคลที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้เราเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงนะครับรักและห่วงใยที่สุดนะครับเราเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์นะครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้เข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันในการอธิษฐานในการหนุนจิตชูใจพี่น้องอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมนะครับในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้นะครับเพราะเราเชื่อว่าทุกสิ่งที่เราอธิษฐานขอด้วยความเชื่อเรา ก็จะได้อาเมนนะฮะสรรเสริญพระเจ้าเอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้แชร์แบ่งปันกันไปนะครับเชิญชวนกันเข้ามาดึกๆแบบนี้นะครับแล้วก็ขอพระเจ้าเป็นกำลังให้กับพวกเราทุกคนครับเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ สาธุการพระบิดาพระเจ้าองค์บริสุทธิ์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเราขอบคุณพระองค์ที่เราได้เข้ามาอยู่ร่วมกันในค่ำคืนวันนี้ขอให้ค่ำคืนวันนี้เป็นพระพรขอให้ค่ำคืนวันนี้เราอิ่มไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระองค์เจ้าและขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับเราทุกคนให้มีกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์เจ้าให้ทุกคำอธิษฐานของเราในค่ำคืนวันนี้เป็นพระพรอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องทุกคนเราเห็นการอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูพระองค์เจ้าค่ะพระองค์เจ้าเราได้เข้ามาหาพระเจ้ามาหาพระบิดาองค์เที่ยงแท้พระเจ้าองค์บริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะและพระเจ้าที่รักเราเราไม่ได้มาเข้ามานับถือศาสนาเราไม่ได้มาหาวิญญาณชั่วใดๆแต่มาหาพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพผู้เปลี่ยนไปด้วยความรักความบริสุทธิ์ความยิ่งใหญ่และผู้ทรงเมตตากรุณาชีวิตของพวกเราขอพระองค์ทรงโปรดให้ ชีวิตของเราในค่ำคืนวันนี้เป็นพรต่อกันและกันในทุกถ้อยคำในทุกสิ่งที่เราได้ร้องทูลและทุกสิ่งที่เราได้อธิษฐานเพื่อกันและกันพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้ฤทธิเดชอำนาจการอัศจรรย์เกิดขึ้นหายโรคและเราได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์อกทุกข์ใจมีกำลังใจให้แก่กันและกันอย่างอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ปรากฏท่ามกลางเราอยู่ในค่ำคืนวันนี้ลูกๆรักพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดทำกิจอย่างมากมายในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ